อ่า ถ่ายทำเลยถ่ายทำเลย
ពីស៊ីក្របអីស៊ីក្របរៀនចឹងឯង
ไหลไทยทำพลิกจันบรีเลย
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
หมดแรงจัง
วันนี้พาทีมงานมากินอาหารอร่อยอร่อย มาเรียนไว้โอน
จริงๆเดี๋ยวนมใหญ่
ฮะ ครัวเสราะกราวครับ
จริงหมด มีกาแฟกินด้วยโทร เอาเบอร์โทรสั่งกาแฟมานี่แหละ
ครัวเสราะกราวตัว
เกม
อ่าเดี๋ยวไปขออนุญาตถ่ายทำหน่อยครับ
แม่ต้องเบอร์เอ๊ะปากเลยดิ
ทีมงานครับพาทีมงานมาแล้ว โอ้ ตัวต้อยดำซิ่งก็มาครับ
รัดปิดครับ
ฮะ โอ้ ครัวเสราะกราว
เอ็นรถเกียวไก่
เจ๊ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube ได้ไหม ถ่ายลง YouTube ได้ไหมร้านอ่ะ
วุ้นเส้น
โอเคครับขอบคุณครับ
วุ้นเส้นก็วุ้นเส้น
นี่ครับแม่ค้า
โอ้
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับอาหารตามสั่งกับครัวเสราะกราว
วุ้นเส้นเหรอ ก็วุ้นเส้นเฮ้ย
<laughs> มาดูลีลาการสั่ง <laughs> ของ เสี่ยโอนครับ
สองคุย
เขียวอะไร
เส้น
อ่าเสื้อเขียวเอาอะไร
อันนี้ชื่อไอ้ฮิโก้
<laughs> เสี่ยออสครับ
ไปกินหน้าร้าน
วันนี้ลั่นลั่นเลยเสี่ยออสขึ้นโบ
ไปกินกินหลังร้าน มันตกเลย
โอนมาเอาข้าวแล้วโอน
จิงเตียวสันสิบาย
อ๋อ มีต้มปลาไหมครับ
ขายกาแฟด้วยบอก
ต้มปลา
ฮะ
ต้มปลามีค่ะ
เอาต้มปลาด้วย
ขายเหล้า
ต้มปลาแล้ว
ปลานิล
ครับผม ข้าวสวย ก็สั่งกันหมดยังนี่เมื่อกี้
แพงเขาสั่ง
สั่งหมดแล้วใช่ไหม
สั่งเนี่ยสี่
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวค่อยเพิ่มเอา อ่าผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับท่านผู้ชม ครัวเสราะกราวนะครับ อยู่สี่เลนครับบ้านสุขสำราญครับ ติดร้านกาแฟนะครับ ต้องล้างมือก่อน
นี่ เบียร์ร้อยยี่ยาว กับรถมา
เสียออส เสียออสสั่งอะไรเมื่อกี้
สั่งมาม่าครับ
เสียโอน ฮะ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นโอ้เสียม้างอะ
มาม่า
มาม่า อุ้ยมาม่ามาถึงนี่กินมาม่าอุ้ยทำไมไม่กินที่โบะ
เลยเบียร์ร้อยยี่สิบโล
เสียโอน
โลโลบุ เนี่ยเกียงเบียร์เบียร์
เสียโอ๊ตสั่งอะไร
นี่ไง
อู้
คันคันร้อยสิบห้า
พากันกินมาม่าทำไมไม่กินที่บ่อนู่น ลืมเอาขากล้องมาอีกครับท่านผู้ชม พาคุณโอนมาเปลี่ยนบรรยากาศครับคุณโอนบอกว่าแซ่บครับ เดี๋ยวต้องมาชิมดู
เสียบหรือไม่เสียบไม่รู้เนอะยังไม่ได้กิน
เปลี่ยนได้ แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดังแล้วหลายช่องมาถ่ายแล้วดิ ฮะ ต้มอะไร ได
ต้ม้ขมเด้อ
เมื่อกี้โทรไปหาช่องพี่ดำก็อยู่บ้านกรวด อ๋อ
ไอ้มีเบียร์ไหม มีเบียร์ไหมเอาเบียร์มาเย็นๆมากระแทกปากเลย
<laughs>
เอามาขวดเดียวก่อน
โอ้เสียโอนต้องก่อนข้าวครับ
เอางั้นเดี๋ยวมันกินไม่อร่อย
<laughs>
เอามันไหลลื่นไหลลื่นหน่อย ห้อง วี ไอ พี เดียดโอ้ เบอร์ยุบละ มันยุบเบอร์ รับเนียงเนาะ
มาเอาแก้วมามาช่วยเขาเสิร์ฟหน่อย
ติดเบียร์ เบียร์มาเสิร์ฟ
เสียโอน เสียโอนบอกว่าให้เสียหมางถอยเหยียบหม้อข้าวครับ จะได้มากินที่นี่ทุกวัน
เยี่ยมเลยเนาะ
<laughs> ความคิดเสียโอนนะครับโอ้หัวหน้าโอนนี่ไม่ไหวจริงๆครับ จะทุบหม้อข้าวแล้วครับ
งานหัวหน้าลอนเนาะ เอ๊ะมันช่วงวี
เสียโอนดูอะไรนี่
ดูเลยน้ำเพลง แต่จีเราตัวติดโดนเบอร์ตัวมา ขัดมืออันเนี่ย โจรวันจะตัวรูปวันน้อง ซื้อบ้างนี่ซื้อซื้ออันรูปแล้วซื้อ
เสียโอนซุบซิบอะไรกับเสียออสนะ ไหนคะ ชื่ออะไรบอก เอฟ ซี หน่อยแล้ว
ปิดร้านกี่ทุ่มหนึ่ง
แต่นตะเนงกี เปิดได้นอนกีเตียวแก้วไอ้
เขาเปิดนะ น้องเอามาให้แล้ว เสร็จไหม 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 ยังเดินบัญชี
เปิดไป เปิดไปเสียอด
ลืม
เดี๋ยวรอแก้ว
ชิมคาบ้านเลย
เอาผู้ช่วยไหม
ช่วยอะไร
นี่ผู้ช่วยเสิร์ฟอ่ะ
เป็นไรเดินยิ้มไปมาไปมา
ฮะ ชื่ออะไรนี่ เดี๋ยวเร็วเผื่อ เอฟ ซี เขา อยากรู้อยากเออ จะได้มากินเยอะๆฮะเปิดเลย
เปิดเลยเด้ออันเนี้ย
อย่าตีหัวเด้อ
<laughs> อย่า อย่าตีหัวนะ
ไอ้ก็รอไป อันนี้ไม่ต้องขุดดินหรอก ไปขุดตอนกลางคืน
ชุบใบไงแต่ว่าทีไง
โอ้ต่อต่อยนั่งเงียบเลยครับ ต่อต่อยดำซิ่งนั่งเงียบแล้ว
อ้วนกาบ
วันนี้ยันใหญ่ ขอโรเบียให้ มี มีเหล้าขาวไหม ต่อต่อยกินเบียร์ไม่เป็น
มาเป็ก
สักเป๊กหนึ่ง อยู่อะไร
แกอยู่ไหน
ฮะ
เจ้าหลับปิ่งเจ้าเตอะเลย
เออ เสียตุ้ยอยู่อะไรจ้ะ
ผมเลยผมเนี่ยบาง
เฮ้ แต่ก็เรียลโพดิ
คือว่าบางอะไรนะ ไปจุก
ฝากนะครับ เอฟ ซี ใครผ่านไปผ่านมานะครับเส้นกระสังสุรินทร์นะครับ อยู่ทางเข้าบ้าน
บ้านหัวควาย
<laughs> บ้านสุขสำราญครับบ้านหัวควาย
บ้านกูไป
แม่ค้ากำลัง ทำกับข้าวอยู่นะครับ ฮะช่องโตตอยเหรอ <laughs> โตตอยดัมซิ่งก็ เริ่มถ่ายแล้วไหนว่าความจำเต็มอ่ะ
นี่กำลังเก็บ
ได้แล้วครับ ก็
งาน
ไง เสียโอ๊ตบอกว่าไงครับไงอร่อยครับอร่อย เสียมังชิมดูยัง ฮะ น่ากินมากครับท่านผู้ชม เอาวุ้นเส้นครับพี่วุ้นเส้นอยู่ไหนครับ โอ้สุดยอดครับ น่ากินหลายๆ น่ากินไหมเสี่ยอ้น ดูครับโอ้โหใส่เสื้อฟิตอีก <laughs>
แซ่บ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 
เออ ได้เสื้อสวยครับ อันนี้เสื้อประธานเจาะหรือเปล่าเนี่ย
เลยนะ
มาม่าเสี่ยออส
มาดูไวๆ เบียร์ขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่ง
เฮ้ยยอมนะ เดี๋ยวให้กินฟรีป่ะ
มีพ่อค้าด้วยครับ
กูระวังมึง แซ่บแซ่บ แซ่บเลย นั่นแหละแซ่บ นี่ ตาวานเลย
ต้มเนื้อมาแล้วครับต้มเนื้อ
มาโน่ฮะ
เดี๋ยวชิมดู ใครไม่อิ่มเอาข้าวอีกเออ
เรียกเลยโรลจ้ะ เจ๊เจ๊ลัง
มางเบิร์นบานเนอมางเบิร์น เสียโอนเบิร์นไหม ฮะ
จะมากินตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ แซ่บไหม
มันเงียบเลยเนาะ
ฮะ แซ่บไหมโอ้แซ่บ เสียออดแซ่บไหม
แซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บ โอ้ อร่อยอร่อยครับท่านผู้ชม
แซ่บแซ่บ
เสียโอนบอกว่าแซ่บแซ่บนะ เสียออด ต้ม แซ่บแซ่บ ออด อิ่มยัง เสียโอน ทำไมทำหน้าอย่างนั้น เดี๋ยวกินน้ำปั่นกินน้ำปั่นไหม
ปั้นมา
กินกาแฟกาแฟลงกาแฟเห็นไหม
ในบ้านสนิท เราเช้าเลย อาจจะเช็คมือหนึ่งแบบนี้
เอามาคิดตังค์ด้วย เร็ว เดี๋ยวเราให้ น้องเขามาคิดตังค์ครับ ค่าอาหาร กี่บาท สี่ร้อยกว่าบาท
มันใหญ่ก็มันใหญ่ได้หมดเลย
<laughs> นี่ครับ ไม่แพงครับท่านผู้ชม
หมดสองพันแล้ว
<laughs>
ติดเลย
เออ
รับไปครับ
เอามานี่เอามานี่กระดาษ <laughs> อ่ะ ขายกาแฟด้วยป่ะ ไม่โอ้
น้ำมะพร้าวไหม ไม่เหล้าอ่ะ
ท่านใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆก็เชิญนะครับ
เดี๋ยวนี้น่ากินมาก
เส้น อยู่แถวแถวสี่แยกระกานะครับ เส้นกระสังสุรินทร์ครับ ตามสั่งครับอาหารตามสั่ง
อีก็
โอ้ถือว่าไม่แพงครับ มาม่าสองก้อนครับเสียโอน เสียหมาง คนละสองก้อนสองก้อน ย่อยเหรอ ลีโอคิดผิดนะเนี่ย ลีโอสอง ลีโอสอง
ไม่ไงโลสอง โหลให้ไก่
นะ
เร็วโอ้
เร
ย็
ว
อีกแล้วเหรอ
มีย่อยไหม
ไม่งั้นเลย ไม่เอาตังค์
ไม่ มันไม่มีตังค์ทอน
ไม่มี อ่าถือกล้องให้หน่อย
อ๋อถือให้เอา
ขายมาทำไมที่นี่ไงขายที่นี่
ไม่
มีขาย
อืม
เนี่ย
ชื่ออะไร
อืม
ขายใช่ไหม
เนี่ยใครคนนี้
ขายทำไม
เดี๋ยวยังยังเดี๋ยวแป๊บนึง
เอากับสิ่งที่ไม่น่าสนใจ
เอาเอาหนูกระมอมโทโมให้อ่ะถือ
เรา
ใครวะ ใครโทรมา อ่ะใครสนใจที่จะกิน ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยอาหารตามสั่งก็เชิญนะครับ เสียโอนบอกว่าแซ่บครับ เสียออสก็บอกว่าแซ่บแซ่บ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
เนี่ยลูกตุ้มนู่นเนี่ยทำไมเยอะ แต่พอเนี่ยลูกตุ้มนู่นวันนี้
เดี๋ยวจะ ไปกินกาแฟต่อ
ตัวเลือดละหมอ
นี่ไม่ดี
แต่นี่เบส
เบรกเบรก
เสียโอนบอกว่าไปกินกาแฟต่อ
นี่เบส